ทำไมเราถึงสามารถดึงดูดยอดขายได้แบบนี้เข้าร้านทำผมครั้งละแสนนี้แบบมีอยู่จริงอะทุกคนไหนลองแบบเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าตัวเองทำยังไง
เราเราแก้ปัญหาให้เขาเคยเจอน้องแบบตุ๊กตาบายบอลเทาบอลอะไรเงี้ยเราเจอเยอะมากเขาแบบอยากได้แบบนี้เลยพอทำแล้วตกใจว่ามันแบบมันโด่งออกมาอ่ะ
อ่ะ อ่า อ่า เจอบ่อยใช่ไหมแล้วแล้วลูกค้าทำยังไง
พอเขาเขาตอนตอนนั้นเขามองกระจกแล้วมันไม่ใช่เขาเขาเขาขอแก้ขอเปลี่ยนนะตอนนั้นเลย
เปลี่ยนนะตอนนั้นวันนั้นเลยเหรอ
ก็ทำทำแต่วันนั้นเลยเราแต่เราแจ้งแล้วว่าผมจะช้ำเราบอกเขาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แต่มันเป็นความต้องการของเขาที่เขาจะได้ผมจะช้ำหรือแบบให้ใช้สีนี้ไปก่อนให้พักผมแล้วสองอาทิตย์ก็มาแต่บางคนเขาก็แบบเขาใช้ชีวิตยากอ่ะ
นะ เรื่องสีที่ทำให้ผิวออร่าเลยสำคัญมาก
อืม
นอกจากนางแบบสวย นอกจากสีสวยแล้วทำยังไงให้ผิวเราออร่า ที่ร้านมีแบบแนะนำตรงนี้ยังไงได้บ้างคะ
ก็มีแบบว่าเราก็จะมี test personal color ให้ดูนะคะแล้วก็จะมีเอามีผงมาทาบโทนร้อนโทนเย็นอะไรเงี้ยคือให้เขาดูเลยว่าเขาเหมาะกับแบบไหนที่ทาเฮ้ยทำสีนี้เราองค์ประทับไหมเวลาเอาใส่ไปตรงเนี้ยแล้วแล้วมันไม่ใช่เขาอ่ะมันดูเข้าถึงยากอะครูสีบางสีก็ให้ความที่เป็นตัวเขาเองเราเฮ้ย
อืม
อันนี้เลยอันนี้ใช่แต่ก็คือมันมีคนเชื่อและไม่เชื่อเราพอเขาไม่เชื่อเขาไปใช้ชีวิตอยู่เขาก็กลับมาแก้
อืม อ่า
สองสามที่เขากลับมาแก้ใหม่
ควรจะคัดร้านดีๆนะคะ เพราะสีนอกจากสีสวยแล้ว ที่นี่ยังสามารถทำให้ผิวเราสวย และสีออกมาตรงปกผสมออกมาแล้วไม่เพี้ยน ช่างเลยสำคัญมาก
คือจริงๆแล้วครูมันมันมันจะมี point ที่สำคัญแบบบางคนหาร้านสีแฟชั่น
ๆอ่า
แล้วทีเนี้ยเขาหา คือเขาฟอกไปเรื่อยๆอ่ะผมมันจะช้ำผมมันจะเปื่อยอย่างที่พลอยพลอย่เจอเคสที่แก้นะ
อืม อา อืมแก้ผม
แล้วพี่พลอยก็จะดูแลให้เขาอะดูแลจนจากที่ผมเปื่อยๆเหมือนผมเขาอยู่
อืม
ไอ ซี ยู ละครูโทนดำนิดนึงเขาคือเขาอยากเป็นสาวยุโรปอะครูพอคนมันดำเหมือนเอเชียเขาก็แบบเหมือนพี่พลอยอย่างเงี้ยเขาก็ทำใจไม่ได้ละอยากทำเราก็อยากได้เงินแต่จะบอกลูกค้าประจำเลยครูบอกว่า
ไอ ซียู อ่า
ลูกค้าบอกว่าไงรู้ไหมร้านนี้มันแปลกจะเอาตังค์มาให้นะไม่เอา ครูตลกไหม
<laughs> เนอะเพราะเขาแก้ปัญหาได้แบบเคสแต่ละเคสยากๆทางนั้นน่ะนะแล้วแล้วคือแก้ได้ไงแล้วเขาเชี่ยวชาญจริงๆนะคะกูก็ไม่แปลกใจเลยถ้าลูกค้าจะวิ่งเอาเงินอยากมาให้แบบนี้นะ
แล้วจริงใจด้วยครูเราจริงใจเราซื่อสัตย์แบบตรงมาตรงไปอ่ะเราไม่ได้ overclaim อ่ะครูใช่ไม่ได้ overclaim ใช่
ใช่จริงใจ อันไหนได้ก็ได้เนาะอันไหนไม่ได้ก็ไม่ได้ อืมและอันที่สี่กูแถมให้โอ้โหร้านสวยมาก ดูดีดูดีดูบรรยากาศ
ตรงนั้นก็
ใครอยากแนะนำตรงนี้ได้นะคะ ทั้งในทรงและสี โอเคครูเปิดเจอตัว เราจะเรียนกัน สาม วัน ได้เทคนิคการหารูปหน้าและโทนสีผิวเพื่อแนะนำทรงผมและสีผม ได้ทั้งอุปกรณ์เบื้องต้น ซึ่งครูเจาะให้สำหรับร้านทำผมโดยเฉพาะ เพราะการหาสีผมโดยปกติ ลูกค้าต้องไม่แต่งหน้า และทดสอบกับสีธรรมชาติ แสงธรรมชาติ แต่ในร้านทำผมมีวิธีให้ได้อุปกรณ์เบื้องต้นในการวัดสีผม เรื่องสีผมครูขอเป็นแบบ สิบสอง ฤดูเนาะอย่าเพิ่งไป สิบหก ฤดู และไม่พอผู้ติดตามพามาด้วยเลยได้หนึ่งคน จะได้ให้ครู train ให้เลยนึกออกไหมไม่พออันที่ ห้า ให้ใบประกาศนียบัตร ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการออกแบบทรงและสีผม Professional Hair Stylist ทั้งหมดนี้เจอตัวกัน สาม วัน และแถมคอร์สออนไลน์ด้วย เก้าหมื่ มื่นเก้าพันหกร้อย บาทค่ะ จาก หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เอาไปต่อยอดทางธุรกิจ